ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ สองเก้าสี่เก้า นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แพ็ค เอส เอ็ม ห้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ็กซ์ แอล สองสามห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ ดู วี ไอ พี ครับ ปกติมัน สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ สองร้อยสามสิบ โคตรโหดอะครับ นะ ถูกมากเลยนะครับ นะ ถ้าไอถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลย ทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับ เพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง Mie มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง สามสิบสาม ท่านนะครับนะ นี่เลยนะครับ รายชื่อนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ เพื่อนๆนะ นะ มาเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับนะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมอยู่นอกบ้านนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหรือมีเสียงลมยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ผมจะพาไปฟาร์มขยะแพงเพื่อนๆ ผมบอกเลยว่าก้อนละ สามพัน โอ้โห จะไปจะเป็นที่ไหนติดตามกันเลยนะครับ ไปเราไปฟาร์มกันเลยนะครับ monster มันเป็นธาตุไฟนะครับ เราต้องเตรียมการ์ดธาตุไฟไปนะครับ สองใบนะ จัดเลยครับ โอเค ใส่เป็นการ์ดธาตุไฟสองใบเลยนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมธาตุน้ำไปด้วยนะครับ อ่า ผมจะเตรียมธาตุน้ำแล้วก็ deck แค่นี้นะครับ ถ้าใครการ์ดไม่มีนะครับ ใส่การ์ดตัวนี้ได้นะครับ ทุกสถาบันนะครับ ไปได้ทุกที่นะครับ แต่ damage อาจจะหายบ้างนะครับ ป้าย let's go ส่วนใครที่ไปไม่เป็นนะครับเพื่อนๆ ตามผมมาเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะ ไปที่เมืองพรแล้วกันนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ ไม่มี end credit เดินไปนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยไปนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ มีไอมีไอเพื่อนๆนะครับ ใน YouTube นะครับ เม้นบอกผมนะครับ ว่าให้ไปตรงนี้นะครับ ขยะแพงมากนะครับ โอเค ผมก็เลยอยากไปลองนะครับว่ามันดีไหมนะครับ ผมจะเอาโลกไปนะครับ เพราะว่าโลกอ่ะ มันจะ drop ขยะเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ มันจะดีกว่า snipe นะครับ ถ้าขยะแพงอ่ะ ให้เอาโลกไปนะครับเพื่อนๆ พยายามให้มีสองตัวนะ มี snipe กับโลกนะครับ ถ้าตัวไหน damage ไม่ถึงเราก็เอา snipe ไปนะครับ ตัวเนี้ยผมบอกไว้เลยว่า ฟาร์มยันเลเวลแปดสิบเลยนะครับเพื่อนๆแล้ว เอช พี มันน้อยมากครับ เอช พี แค่ แปดพัน เย็ดเค โอ้โหตดทีเดียวก็สลายแล้วนะครับ น้อยมากนะครับ นะ ตดปูดทีเดียวนี่ก็ตายแล้วนะครับนะโอเคครับก็ใกล้ๆครับอยู่อยู่บนเมืองพรนะเดินไปนิดหน่อยก็ถึงแล้วนะครับนี่ จุดที่ผมจะไปฟาร์มก็คือตั๊กแตนทองนะครับนี่อยู่จุดกลางนี้เลยนะครับ หวังว่าจะไม่มีหวังว่าผมจะไม่ได้ย้ายย้ายแนวนะครับ stamina สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ฟาร์มนะครับ นะ มีมี วี ไอ พี นะครับเพื่อนๆตัวเนี้ยเหลืออีกยี่สิบวันนะครับ มี วี ไอ พี นะ อาจจะได้ของเยอะกว่า คนที่ไม่มี วี ไอ พี นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าได้เยอะเท่าไหร่นะนี่จุดที่ผมเฮ้ย ผมมาตรงนี้ผมคิดถึงจริงๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เลยผมคิดถึงมากเลยนะครับแมงทองเนี่ย สมัยก่อนตอนผมเล่นใน อาร์ โอ ใหม่ๆนะครับผมมาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ คิดถึงโคตรเย็ดเข้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะใครที่เริ่มเล่นตั้งแต่เปิดนะครับมาตรงนี้นี่แต่ก่อนนี้โอ้โหคนนี้เพียบนะครับแย่งกันนี้สนั่นหวั่นไหวนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่เห็นจะซากนะครับผมอาจปล่อยคลิปนี้ลงคนอาจจะกลับมาฟาร์มเยอะนะครับ แต่ยังไงก็ต้องดูอีกทีนะครับไป ไปยิงกันเลยนะครับผมว่า ยังไงก็ตายนะมันเลเวลห้าสิบห้านะครับ เห็นไหม สบายครับยิงชิวๆเลยนะครับ เฮ้ย drop หัวใจเฮ้ย drop drop ธาตุไฟด้วยโอ้โหนี่แหละครับที่ผมต้องการ เออผมขาดธาตุไฟพอดีว่ะเย็ดแค่ drop ธาตุไฟด้วยนะครับเพื่อนๆ มีจุดไหนบอกบอกผมด้วยนะครับมีจุดไหนไอ้ ฟาร์มเร็วกว่าจุดนี้ก็บอกผมด้วยนะครับ เฮ้ยตกแล้วครับ นี่ไงครับ เพื่อนๆดูขยะ เย็ดเคสามพันโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมัน drop ง่ายด้วยนะครับ สามพันโอ้โห พ่อง เฮ้ยต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดคำหยาบไปนะครับ ผมหมายถึงไอ้ พ่องไอ้นั่นน่ะพ่องข้าวหลามนะครับนะ พ่องข้าวหลามบ้านผมนะครับ อย่าคิดลึกนะครับเพื่อนๆ นะแป๊บเดียวหกแล้วครับ โอ้โหมัน drop ง่ายขนาดนี้เลยเหรอครับ เฮ้ย อาจจะเป็นจุดฟาร์มใหม่นะครับเพื่อนๆ ขยะยางเถื่อน <laughs> โหดเกิน ไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ขยะกับเงินเท่าไหร่ มา เจ็ดสิบเจ็ด นะ จำไว้นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เงินอาจจะไม่ได้เยอะหรอกครับ แต่ขยะนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะได้เยอะ ใครที่มีจุดแนะนำก็บอกผมด้วยนะครับ นะ ขยะแพงมากครับ จริงๆ สุดยอดครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เม้นบอกผมนะครับ ส่วนใครที่ อยากให้ผมไปฟาร์มตรงไหนนะครับ เม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับ นะ ไปบอกผมนะครับ ผมรู้สึกผมวิ่งช้าจังวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กินอาหารวิ่งไวก่อน รู้สึกวิ่งช้าจัดๆ มีไหมครับ อาหารวิ่งไว เฮ้ย มีนะครับ หกจานพอดีนะครับ เออ จะได้วิ่งไวขึ้นนะครับ พยายามวิ่งให้ไวๆนะครับ เพราะว่ามอนมันอยู่ไกลกันมาก โอเค น่าจะไวขึ้นละ เออ วิ่งเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสี่สิบแล้วครับ มีสัตว์เลี้ยงวิ่งไวไหม อ๋อ นี่นี่นี่ อันนี้ไม่ใช่วะ เอ้ย ออก ออก ไม่มี เย็ดเข้ ไม่มีออก ไม่มีออกได้ไงเนี่ยเพื่อน ผมจะวิ่งไวยังไงล่ะทีนี้ ผมเปิดดูก่อนนะ เผื่อมันมีตัววิ่งไวด้วย ตัวนี้แหละมั้งวิ่งไวผมว่า อ่า ตัวนี้แหละ ตรวจสอบ เออ วิ่งไวครับ เพิ่มมาอีกห้านะครับ สุดยอดเพื่อน จัดว่าเด็ด อ่า วิ่งไวขึ้นมาอีกนะครับ น่าจะร้อยห้าสิบ โอเค วิ่งร้อยห้าสิบก็ สุดจัดแล้วนะครับ แป๊บเดียวขึ้นมาสิบสองแล้วนะครับ สิบสองก้อนแล้วนะครับ นะ ผ่านไปแค่หกนาทีนะครับ สิบสองก้อน โอ้ ไวมากครับ เงิน เงินนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะได้น้อยนะครับ ตัดไปเลยนะครับ เอาขยะล้วนๆนะครับ อันนี้ขายดีมากนะครับ ปล่อยลงตลาดนี้ผมบอกเลยว่าหายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเจอ ไปดูตอนในครึ่งหลังนะครับ ว่าผมจะได้ขยะกับเงินเท่าไหร่นะครับ นะ ไปดูกัน let's go ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เพื่อนๆ คิดเค ดูหินธาตุครับ สามร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย เรทอัตราดรอปมันเยอะจังอะครับ ที่อื่นนี่ไม่ได้นะครับ วันหนึ่งอะได้ ไป สี่ร้อยห้าสิบ นาทีอะ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะ อันนี้คือผมไม่มีเวลาฟาร์มนะครับ ผมก็เลยดองไว้ สาม วันนะ แต่ผมแนะนำให้ฟาร์มเป็นวันนะ จะได้เยอะกว่านะครับ อันนี้คือแนะนำนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ทำเหมือนผมก็ได้นะครับนะ เฮ้ย ได้เยอะมากครับ ขยะได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็การ์ดอีกสองใบนะ ได้การ์ดมาสองใบนะ โคตรถูกเลยนะครับ ขยะนี้ผมบอกเลยว่าจัดนะครับ โอ้โห สามพัน เยโด กับเงินประมาณ M กว่านะ เกือบ สอง เอ็ม นะครับ ได้ประมาณ M กว่าประมาณนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าตรงตรงเนี้ยโอเคนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมี เอา เอา เอาตรงๆเลยนะครับ สมมุติมือใหม่อย่างเงี้ย damage ไม่มีนะครับ มายิงตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า เอช พี มันอะ แปดพัน เองครับ มันยิงง่ายนะครับ กดธาตุแล้วก็ยิงเลยนะครับ อันนี้คือธาตุผมหมดนะ ก็เลยยิงเบานะครับ ยิงครึ่งหนึ่งอะ เพราะว่าธาตุผมมันหมดนะครับ นะ เพราะว่าผมก็ได้มาเวลาถึง สี่ร้อยห้าสิบ นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับนะ ตามนี้เลยนะครับนะ ผมว่าไอ้มือใหม่อะมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ เลเวลพุ่งแน่นอนนะครับ ผมมาตอนเลเวลเท่าไหร่เนี่ย ผมมาตอนเลเวลไอ้หกสิบเย็ดเคจะแปดสิบแล้วนะครับ โอ้โห ฟาร์มโคตรไวนะครับ เลเวลตรงเนี้ยมันจะเลเวลไวนะครับ ส่วนใครที่อยากฟาร์มไวๆนี่มาตรงนี้ได้นะครับ เลเวลผมบอกเลยว่าพุ่งนะครับ พุ่งมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ไป เราไปขายกันนะครับ หินธาตุไฟเนี่ยขายก็ได้นะ มันออกตลอดนะครับ ธาตุที่ขายดีที่สุดก็เป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุอื่นนี้ผมบอกเลยว่าไปโยน เอ็น ดี ซี นะครับ ธาตุไฟนี้ยังไงก็ขายออกนะครับ เพราะว่าคนใช้เยอะนะครับ ผมยังใช้เลยนะครับ นะ เห็นไหม ธาตุไฟมันน้อยครับ ธาตุไฟได้มา เอ็ม หนึ่ง นะครับ นะ ธาตุไฟได้มา เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ขยะมาลุ้นขยะเรานะครับ ว่าได้เท่าไหร่ สาม เอ็ม หก โอ้โห เคเค สาม เอ็ม หก นะครับ ผมบอกเลยว่าขยะตรงเนี้ยไม่เกิน สอง วันนะครับ ขายหมด จริงๆ ขายดีมากนะครับ ไอ้ผงทองเนี่ยครับ คนใช้เยอะนะครับ นะ ผมบอกเลยว่าสุดจัดมากเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ น่าจะหมดแล้วนะ มีแค่นี้นะครับ มีการ์ด การ์ดอันนี้ไม่ต้องนับ มีหินธาตุนะครับ กับ กับขยะนี้นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ติดตามผมไว้นะ อันนี้ก็ขายออกนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนั้น ห้า เอ็ม ใช่ไหม เหลือ สาม เอ็ม แล้วครับ หมดไวมากนะครับ ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะครับ มันก็เลย ถ้าผมเข้ามาวางขายเรื่อยๆอ่ะ มันจะได้นะครับ ผมอยากให้ไอ้ ระบบเกมให้มันแบบวางขายครั้งเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วกลับมาวางขายใหม่ ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบตรงนี้นะ แต่ก็โอเคเห็นไหมครับ มันขายออกเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ มีคอมเมนต์บอกผมว่ามันขายยาก ขายยากตรงไหนเนี่ยเห็นไหมหนึ่งชั่วโมงมันอาจจะช้าหน่อยแต่มันก็ขายออกเรื่อยๆนะครับ แต่ผงทองผมบอกไว้เลยว่า ขายดีมากนะครับนะ โอเคครับ ก็โม้เยอะไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ไฮไลท์อ่ะผมทำไว้ตอนต้นเกมแล้วนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ดูนะลัดมาดูตรงไฮไลท์เลยไม่มีนะครับ ผมทำไว้ตรงต้นเกมแล้วนะครับนะ บ๊ายบายครับ